หัวหน้าเท้งพรรคประชาชนย่องเงียบขึ้นไปสังขละบุรีรับฟังปัญหาช้างป่าแก้ปัญหาไฟป่าชาวบ้านหัวใจสีส้มต้อนรับเพียบวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2568 ผู้สื่อข่าวรายงานว่า นายณัฐพงษ์ เรืองปัญญาวุฒิ หัวหน้าพรรคประชาชนพร้อมด้วยคณะทำงานพรรคประชาชนจังหวัดกาญจนบุรี เดินทางไปติดตามปัญหาช้างป่าอำเภอทองผาภูมิและไฟป่าอำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรี ช่วงเช้าเดินทางไปยังหมู่บ้านห้วยเสือตำบลชะแลอำเภอทองผาภูมิรับฟังปัญหาจากประชาชนในพื้นที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาช้างป่าเข้าทำลายพืชผลการเกษตรและบ้านเรือนพี่น้องประชาชนเป็นเหตุให้ทรัพย์สินได้รับความเสียหายเป็นจำนวนมากตลอดหลายปีที่ผ่านมา เมื่อพิจารณาจากการขยายตัวของชุมชนความจำเป็นในการอนุรักษ์สัตว์ป่าทำให้การแก้ไขปัญหาช้างป่านี้ไม่ใช่เรื่องง่าย ต้องทำอย่างเป็นระบบโดยต้องแบ่งเป็นการบริหารจัดการในระยะสั้นก่อน เพื่อนำไปสู่ระยะกลางและระยะยาวต่อไปนายณัฐพงศ์กล่าวต่อไปอีกว่าในระยะสั้นควรปรับหลักเกณฑ์วิธีการจ่ายค่าชดเชยและเยียวยาอย่างเป็นธรรมแก่ประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาช้างป่าพร้อมตั้งทีมอาสาป้องกันช้างป่าในทุกหมู่บ้านรอบชายป่าการจ่ายค่าตอบแทนและสวัสดิการแก่ทีมอาสารวมถึงการจัดหาอุปกรณ์ที่จำเป็นและมีมาตรฐานในการควบคุมช้างป่าเช่นไฟส่องสว่างและอุปกรณ์ให้เพียงพอต่อความต้องการในระยะกลางรัฐบาลหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต้องเร่งจัดหาเทคโนโลยีมาใช้ในการติดตามดูแลช้างเช่นปลอกคอ GPS โดรนจับความร้อนกล้องจับภาพสัตว์รวมถึงการพัฒนาระบบ GIS การจัดตั้งศูนย์บริหารข้อมูลช้างป่าในพื้นที่ในระยะยาวหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องจัดทำแผนจัดการช้างป่าให้อยู่ร่วมกับคนได้เช่นการกำหนดพื้นที่อนุรักษ์ช้างป่าให้ชัดเจนเพื่อให้ชุดปฏิบัติการในพื้นที่มองเห็นทิศทางในการผลักดันช้างป่าไปในทางเดียวกันรวมถึงรัฐอาจมีนโยบายจ้างประชาชนในพื้นที่ไปปลูกพืชที่ใช้เป็นแหล่งอาหารช้างในบริเวณที่กำหนดเพื่อป้องกันไม่ให้ช้างออกมาบุกรุกในที่ดินทำกินของเกษตรกรในอนาคตได้อีกเบื้องต้นได้มอบหมายให้ทีมพรรคประชาชนจังหวัดกาญจนบุรีตั้งคณะทำงานช่วยเหลือประชาชนผู้ที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาช้างป่าขึ้นเพื่อทำงานร่วมกันระหว่างพรรคประชาชนและประชาชนในพื้นที่เพื่อช่วยผลักดันข้อเสนอมาตรการในการแก้ไขปัญหาอย่างต่อเนื่องจากนั้นช่วงบ่ายนายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคประชาชนพร้อมคณะเดินทางต่อไปที่หมู่บ้านมรขาอำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรี เพื่อติดตามวิธีและการวางแผนทำแนวกันไฟของประชาชนในพื้นที่อำเภอสังขละบุรีเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบหนักจากไฟป่าไม่ต่างจากจังหวัดภาคเหนือแต่ประชาชนสะท้อนว่าไม่ได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐมากนักตนจึงขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งลงพื้นที่ติดตามปัญหาในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีนายนิติภูมิธนรักษ์หัวหน้าประสานงานพรรคประชาชนประจำอำเภอสังขละบุรีเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่า ตนเองได้พูดคุยกับนายณัฐพงษ์ช่วยติดตามสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานของอำเภอสังขละบุรี หลังจากมีรถขนส่งสินค้าผ่านแดนไปชายแดนด่านเจดีย์3องค์ และนักท่องเที่ยวเข้ามาในพื้นที่ไม่ได้รับความสะดวกสบายเรื่องถนนที่มีอยู่ปัจจุบัน2เลนไม่มีไหลทาง เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งเป็นประจำที่ผ่านมาขอให้ช่วยติดตามเร่งรัดงบประมาณการปรับปรุงถนนสาย 323 ระหว่างอำเภอทองผาภูมิไปอำเภอสังขละบุรี